โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ บอกเลยครับว่าพลาดไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครใหม่ของเกม One Punch Man ได้อัปเดตเข้ามาแล้วครับ นี่เพื่อนๆจะเห็นได้จากป้ายโฆษณาด้านหลังนะครับ เจ้าแห่งจักรวาลเวลาครับ นั่นก็คือ Boros นั่นเองนะครับสำหรับตัวละคร Boros เนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นตัวละครพิเศษนะครับ มันจะไม่อยู่ในตู้กาชาปกติ จะมาอยู่ในแค่รูปแบบตู้จำกัดเวลาเท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มหา Boros กันครับ ตรงหน้ากิจกรรมเนี่ยมันจะมีบอกรายละเอียดอยู่ครับ ผู้ดูแลจักรวาลจำกัดเวลาออนไลน์นะครับ <laughs> อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาแปลว่าอะไรนะครับ แล้วก็เขาจะมีบอกความสามารถคร่าวๆด้วยนะ จะเป็นตัวโจมตีเดี่ยวครับ แล้วก็จะมีท่าระเบิดสูงสุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีว่ามันทำอะไรได้นะ ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีเลเวล 30 ก่อนนะครับ ถึงจะเปิดใช้งาน แล้วนอกจากนั้นมันก็จะมีระยะเวลาถอยหลังด้วยครับ เพราะว่าตู้กาชาตู้นี้เป็นตู้จำกัดเวลานะครับ อันนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่ง เขาจะมาให้สุ่มเพียงแค่ 1-10 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ ใครที่อยากจะได้อยากจะเล่นบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยพลาดไม่ได้นะครับ ถ้าเราเปิด SSR ได้ 3 ครั้งนะครับ จะได้รับ Boros แน่นอน 1 ตัวด้วยครับ ก็สำหรับตู้กาชาจำกัดเวลาตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ใช้ตั๋วปกตินะครับ มันจะใช้กาชาตั๋วดำซึ่งตั๋วดำเนี่ยเราสามารถมาซื้อได้นะครับ ในร้านค้ารู้สึกว่ามันจะจำกัดการขายนะครับ รอบละ 36 ใบครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ reset เมื่อไหร่นะ เห็นเขาบอกกันว่ามัน reset ทุกเดือนครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมพิเศษนะครับ คือเราสามารถซื้อตั๋วจำกัดเวลาอันนี้ได้ไม่อั้นนะครับ โดยใช้เพชรในเกมนี่แหละ สามารถซื้อได้เลย ราคาตั๋วจำกัดเวลาตรงนี้เนี่ยเท่ากับการเปิดกาชาปกติเลยนะ 1 ใบใช้แค่ 220 เพชรครับ แล้วก็ 10 ใบเนี่ยใช้ 2,200 เพชรสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็แลกทั้งหมดตัวที่มีเลยครับ คือมี 142 ใบนะ ซึ่งผมก็หวังว่าผมจะได้ Boros นะครับ ถ้าเกิดใน 142 ใบไม่ได้เนี่ย บอกเลยครับว่ามีแตกแน่นอนครับ กระเป๋าตังค์ผมเนี่ยแหละแตกนะครับ <laughs> นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอัญเชิญ Boros ด้วยครับสำหรับตรงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่เท่ากับเวลาตู้กาชาเลยนะ เงื่อนไขแรกเนี่ยก็คือเราไปสุ่มกาชาตู้ Boros นะครับ 10 ครั้งก็จะได้ของตามนี้ครับ 30 ครั้งได้ตามนี้ 50 ครั้งได้ตามนี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ 180 ครั้งนะครับ ใครที่เกลือจะจัดคือ 180 ครั้งเนี่ยมันก็ยังมีการันตี Boros ให้เราฟรีๆ 1 ตัวนะครับ โอเค ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด Boros กัน แน่นอนว่าผมจะเปิดจนกว่าจะออกครับ ถ้าไม่ออกเนี่ยบอกเลยครับว่าผมก็น่าจะต้องไปจัดเพิ่มนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูโอกาสออกของตู้นี้กันหน่อยดีกว่าสำหรับโอกาสออก SSR ตู้นี้เนี่ยมันไม่ได้มาทุกตัวนะครับ มันก็จะมีตัวละครตามนี้เลย คือมี Boros โซนิกจักรพรรดิเด็ก ราชาทะเลลึก แทงท็อปมาสเตอร์ ราชาใต้ดิน วัคซีนแมน แล้วก็อาชูล่าคาบุโตะกับพูริพูริพิซันเนอร์นะครับ ซึ่งในตู้นี้ต้องบอกว่าทุกตัวเนี่ย คือเอาจริงแม่งเก่งหมดเลยครับ แต่ว่า <laughs> ตัวที่น่าจะเกลือที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นพูริพิซันเนอร์ครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะ ผมพูดเป็นพูริพูริส่วนตัวละครอื่นๆ SR เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมาครบเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับ R ด้วย โอเค ตอนนี้ก็เตรียมตัวพร้อมนะครับ วันนี้บอกเลยครับว่า Boros ต้องมาสถิต ID ผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดชิมลางก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอ <laughs> มาเปิดเป็นตู้กาชาอัญเชิญทั่วไปก่อนนะ เพราะตั๋วเนี่ยผมก็ดองไว้เยอะครับ ถ้าเกิดมันออกตัวละคร SR มาสักทีหนึ่งเนี่ย ก็จะไปเปิดตู้ Boros ต่อเลยแล้วกันนะ โอเค มาครับ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ SR มาหน่อย โอ้โห อันนี้เกลือครับ ต่อเลยครับ อันนี้ตั๋วฟรีนะ โอเค ได้แล้วครับ SR สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่วิชาป้องกันตัว แต่เป็นพลังงานในการทำลายล้าง โอเค
俺は埼玉先生の弟子。
จีนอสนะครับต้องบอกว่าโอเคเลยนะ ดวงกำลังมานะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาต่อเลยครับ เดี๋ยวผมกดเป็น1ตัวก่อนแล้วกัน เฮ้ย ถ้าเกิดมันออกเลยนี่ฮานะครับฮาจัดเลยอะ
もう俺たち C 級の出る幕はない。
โอเค ไม่ใช่นะครับ ก็มาต่อครับ ครั้งที่2ฮึบ ออกทีออกที ผมเห็นในบอร์ดนะ หลายๆคนเนี่ย เปิดแค่5ที10ทีก็ออกแล้วนะครับ ถ้าคนที่ไม่เกลือนะ ต้องบอกว่าคนที่ไม่เกลือ ต่อไปก็โอเค ต่อไปจะเป็นของจริงแล้วครับ เปิดทีละ10ครั้งครับ ตัวดำนี้บอกเลยครับว่าไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะ3 2 1 มา ประมวลผล เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมเพิ่งคุยกับเพื่อนมาเมื่อเช้านะครับ เขาบอกอยู่ว่าไอ้คำว่าสร้างมลพิษเนี่ย วัคซีนแมนครับ โอเค
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれたワクチンマンだ。
โอเค เอาจริงผมควรจะดีใจนะ เฮ้ย มาอีกที มาอีกที เอสซ่า โอ้โห คือเอสซ่ามาเปิดขนาดนี้แต่แบบไม่ใช่โบนอนะครับ โคตรเสียดาย เพราะว่า rate เนี่ยมันมากกว่าตัวอื่นถึง4เท่าเลยนะ ก็ต่อเลยครับ ของกำลังขึ้นครับตอนนี้ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วแล้วก็ โอ้โห ผู้สงสารทะเลลึก มันมีพูดคำนี้ด้วยเหรอ มีอีกไหมมีอีกไหมเอ้ย โอ้โห ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ตกใจนะ ตกใจ ขำไม่ออกหรอกนะ สมายแมน ดีครับ เดี๋ยวจะต้องเอาไปใช้อัพนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า ตัวละครหลักที่ผมใช้ไอ้ Golden Ball เนี่ย มันจะต้องอัพสมายแมนให้ไปถึงขั้น3ดาวนะ มันจะได้โบนัสพลังโจมตีเพิ่มครับ เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ เฮ้ย Golden Ball โอเคครับ ตัวนี้ดีเลย ตัวหลักของผมเลยนะ ตอนนี้ใน ID ใกล้จะ5ดาวแล้วด้วยครับ กดแป๊บเดียวแม่งก็เพลินๆนะเนี่ย เหลือ100ใบแล้วอะ อ๋ออันนี้จีนอสครับ คำพูดเดิมเลย มาหน่อยโบนัส เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวย้อนกลับอีกนึง <laughs> กลับไปประมวลผลใหม่นะครับ รู้สึกว่ามันจะ error นะเมื่อกี้ ออกเป็นวัคซีนแมนนี่ไม่ใช่แล้ว ฮีโร่คลาส A ที่ปรากฏตัวในตอนนี้ ใครอะหน้ากากหวานเหรอ
ただいま大好評売り出し中の
อ๋อไม่ใช่เอ้ยสติงเกอร์เฮ้ยตัวนี้ผมยังไม่มีครับเอาจริงผมเปิดไปเยอะมากนะ <laughs> แต่ยังไม่ได้ครับสติงเกอร์นี่ตัวแรก ก็ต่อเลยครับ กระโหลกของฉันหนักกว่าคนธรรมดาหลายเท่า ใครวะ
なぜ働かなければいけないのか。
อ๋อแฮมเมอร์เฮด ลืมได้ไงเนี่ยแฮมเมอร์เฮดนะ SSR มาหน่อยโอ้โหเปิดไปอีกโคตรเยอะ ประมวลผลอีกรอบมา ต้องบอกบุญมีแต่กำบังนะครับ ฉันขำไม่ออกหรอกนะ โอ้สมายแมน ทำไมขำไม่ออกล่ะ กดที่เผลอเฮ้ย เผลอๆแบบนี้สีทองต้องมา ไม่มา จงคำรามหอกนอไหม <laughs> สติงเกอร์ดิ
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
เดี๋ยว พอมาแล้วมารัวๆเลยนะครับ โหดูเหลือ60ใบแล้วนะครับต้องบอกว่าเร็วโคตรๆมาเฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวทำไมต้องเป็นตัวนี้
ダークエンジェル
S 級ヒーロープリプリプリズナー。
โอ้โหตัวนี้นี่หนักที่สุดแล้วครับหนักที่สุดในตู้นะ ที่ผมบอกเป็นตั้งแต่แรกเหลืออีก50ใบครับ เอาจริงคือตอนนี้ต้องมีหวังอะต้อง อย่าหมดหวังอะเพราะว่าถ้าเราเปิดได้ตัวที่3เนี่ยรู้สึกว่ามันจะการันตีนะครับว่าได้โบนัสแน่นอนมาสีทอง อย่ามาเกะกะ
歯向かった者は必
กอริลล่าสีทองสีทองสีทอง มาทีไม่มาครับ เหลืออีกเอ้ย เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบอีกแล้วว่ะจีนอสเอาไม่ใช่เอ้ยกูได้บอล โอเคกูได้บอลโอเคผมว่าผมทำ5ดาวได้แล้วล่ะเฮ้ย นี่คืออะไรอะ เดี๋ยวตกใจอยู่ดี ขึ้นโหลดเหมือนเน็ตตัดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเหลืออีกแค่30ใบเองว่ะโอเคเดี๋ยวทำสมาธิก่อน30ใบสุดท้ายโบรอสต้องมา3 2 1มา มาเถอะได้โปรด เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่เคยเสี่ยงอันตราย
自分たちに進化の必要性はないと。
ไม่รู้โว้ย ตอนนี้รู้แต่โบนัสต้องมาแล้ว ฉันขำไม่ออกแล้วนะ ผมก็ขำไม่ออกเหมือนกันครับตอนนี้ เดี๋ยว140ใบ โอเค หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
สเน็กสเน็ก สเน็ก อันนี้จำได้ โอเคเหลือ10ใบสุดท้ายแล้วครับ โหต้องบอกว่ามันมาเร็วมาเร็วไปเร็วนะ10ใบสุดท้ายโบนัสต้องมามาทีได้โปรดขอร้อง โอเค
早速調査を始めますか。
โอเคครับ แตกเรียบร้อยครับ142ใบไม่มานะครับ ดูกิจกรรมหน่อยกันเอ้ยนี่มันมีตั๋วมาอีก5ใบนะ เฮ้ยเดี๋ยวรับก่อนครับ ทุกตั๋วมีค่าครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมมาเปิดทีละใบแล้วกัน โบนัสออกมาทีเถอะ เฮ้ย
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
อูเมงไรเดอร์ เองไม่ต้องมาแล้ว <laughs> เหลือ4ใบสุดท้าย มา โอเค มนุษย์ปู โอ้ดูแม่งมีโดนวาดหัวนมด้วย <laughs> อันนี้เหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลยนะ มา 3ใบ
もう逃げ場はないぞ。
ไอแลชอันนี้มันใช้ไอ้นี่โจมตีได้เหรอเนี่ย2ทีครับ มา
正義の自転車乗り、
โอเค
無面ライダー参上。
มูเม่งรัวๆเลยว่ะใบสุดท้าย โบนัส
Z 字の怪人情報見たか？
โอเคครับก็เดี๋ยวผมขอตัวไป อัดเพชรเพิ่มสักครู่นะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมขาดอีก33ครั้งนะจะได้โบลอส1ตัวแน่นอนนะครับคือครบ180โลนะครับก็เดี๋ยวผมมาขอเปิดทีละครั้ง3ทีก่อนแล้วกันเผื่อมันออกนะจะได้ไม่ต้องเปิดต่อมา
俺はバリカスタムよろしくぜトマ
โอเคคาแมนครับ
様だ。
ใบที่1ใบที่2มนุษย์ปูสีม่วงไม่มานะเอสอาใบที่3เฮ้ยโอ้โหตกใจ <laughs> สีม่วงพวกเราเพิ่มจำนวนละโอ้โหไอ้ใต้ดินชัวร์ใต้ดิน
我々は数が増えすぎ
ปีศาจใต้ดินครับ
よ。
โอเคตอนนี้ก็150โลแล้วครับขาดอีกแค่30โลนะผมจะได้การันตีโบลอสคือยังไงผมก็เปิดครบ30โลแน่นอนครับตอนนี้เพราะว่าถ้ามันออกก่อนนะผมก็จะได้เอาไปตีบวกแต่ว่าถ้ามันไม่ออกก่อนเนี่ยอย่างน้อยผมก็ยังมีเล่นครับก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหมนะครับ3 2 1ไป มาหน่อยสีทอง เฮ้ยสีทอง เฮ้ยมาแล้ว โอเคโอ้โหมาแล้วครับ กดต่อ ลูกเตะราชัน
俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり、
โอเค
全宇宙の覇者ボロスというものだ。
โคตรเท่ครับผู้นำแห่งกลุ่มโจรสลัดสละอะไรวะ อ่านผิดสสารมืดฉายาชายที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลโอเคเรียบร้อยครับโบลอสเกตโตเย้ แต่การสุ่มกาชาเรายังไม่จบครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปผมจะเปิดจนครบ180โลนะคือผมจะเอาอีกตัวเอามาตีบวกครับมา3 2 1ไปครับ เฮดแมนชัวร์เฮดแมน นี่ไงเริ่มรู้เยอะแล้วครับเปิดไปเยอะๆนี่ <laughs> รู้เยอะนะครั้งสุดท้ายครับมา ขออีกตัวได้ไหมอะเอเซนซ่า ใครวะเนี่ย
俺は
เสริมอ๋อแม็กไซฟ้า
ヒーロー稲妻。
ไม่เอาขอสีทองสีทองได้โปรดสีทองโอเค เรียบร้อย โอเคก็ภารกิจกาชาของเราก็จบแล้วนะครับในตอนนี้เดี๋ยวผมก็ขออัพตัวละครโบรอสหน่อยละกันสำหรับ combo มันจะมีตัว SSR เกือบทั้งนั้นเลยนะถ้าเพื่อนๆสังเกตจะมีแค่2ตัวนี้นะผมคิดว่าน่าจะมีทุกคนแหละถ้าใครที่ได้มานะครับก็คือ Hammerhead กับ Gorilla ครับก็มาอัพกันเลยดีกว่าครับ กดไปรัวๆครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะอัพได้ถึงขั้นไหนนะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เดี๋ยวอัพเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองใช้กันด้วยนะครับ ก็ลืมไปเลยเดี๋ยวผมรีวิว skill ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันท่าแรกเขาจะสามารถโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวได้ แล้วก็จะทำให้ตัวเองเข้าสู่สถานะกระหน่ำหนึ่งรอบนะครับ เฮ้ยโห อันนี้โคตรดีอะถือว่าใช้งานง่ายมากเลยนะ ต่อมาถ้า ulti นะครับ ลูกเตะราชันจะทำการโจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้ง ให้กับเป้าหมายรายเดี่ยว สร้าง damage 210% จากพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีสายพลังคือนี่นะ สีม่วงๆอันนี้เยอะ ก็จะยิ่งตีแรงขึ้นครับ คือ 1 ตัวจะเพิ่ม 105%มากสุด 3 ตัวก็เท่ากับว่าสามารถเพิ่ม damage ได้สูงสุด 525% นะครับ โห ต้องบอกว่าโคตรเถื่อนนะถือว่าเป็นสายพลังที่ยืนแนวหน้านะ เพราะว่า passive เนี่ย มันสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ครับ เมื่อเพื่อนในทีมฟื้นฟูพลังชีวิต Boros ก็จะฟื้นฟูค่าพลังชีวิต 50% แต่ละรอบเนี่ยจะเกิดผลทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ไปปั้น Boros มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเลเวล 51 นะ แล้วก็สำหรับดาวเนี่ยจะปั้นค้างไว้ได้แค่ 3 ดาวนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าผมไปกดคืนค่าของ Mosquito Girl นะ แล้วก็มายัดให้ Boros เลยครับสำหรับเลเวล skill เนี่ยก็จะอยู่ที่ Limit 7 เลเวล 45 นะครับ ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้มันไปได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆเลย ซึ่งถ้าเกิดใน PVP นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำนะ ก็จะเป็นเซตป่าเถื่อนกับเซตสายฟ้านะครับ เพราะว่าถ้าเราหวังจะตีตัวเดียวใน PVP เนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะ คือศัตรูมันมีถึง 6 ตัวนะครับ กว่าจะวนถึงรอบเรา1 turn แล้วเราเก็บได้แค่ตัวเดียวเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆหาเซตสายฟ้าหรือเซตป่าเถื่อนใส่จะดีครับ เพราะว่ามันสามารถกระจาย damage ไปให้กับศัตรูอีกตัวที่อยู่ในแนวเดียวกันได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะใส่เซตป่าเถื่อนนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวหลักเนี่ยได้ damage เพิ่มเติมเข้าไปอีกครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเซตป่าเถื่อนจริงๆ ก็สามารถใช้เซตสายฟ้าได้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเซตสำหรับ PVP นะ โอเค ผมก็ไปอัปเกรดมานิดหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าเอาจริงคือเซตป่าเถื่อนของผมเนี่ยคือดวงไม่ดีนะ ไม่มีออฟเป็นเพิ่มพลังโจมตีเลยครับ แต่ไม่เป็นไร คือเราเอาออฟเซตเป็นหลักนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปลองในลานประลองให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ 159 นะ ซึ่งค่าพลังทีมผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 260,000 เกือบ 270,000 นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองตบคนที่อยู่บนสุดดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ก็จะเป็นตัวละครของเขานะครับ ก็มาลองกันเลยครับ เดี๋ยวผมก็ขอปรับ speed เป็นคูณ1นะ จะได้ดูด้วยครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ติด critical นะครับทำให้เราได้เกรดมาอีก2ครับ แล้วก็ตามด้วย Golden Ball ครับ อันนี้เป็น combo ตามที่เราคิดไว้เลยนะ แล้วก็โอเคเขาสวนครับต้องบอกว่าแรงอยู่นะ โดนไป 60,000
消えて。
ตามด้วยทัตสึมากิครับ ทัตสึมากิของผมนี่จริงๆมันยังไม่แรงมากนะ เพราะว่ามันเป็นแค่2ดาวครับ โอเค โบนัสแล้วครับ เดี๋ยวมาดู damage กันว่าทำได้เท่าไหร่ครับ ดูครับ เดี๋ยว เกือบ 300,000 ครับ โคตรโคตรแรง เมื่อกี้เพื่อนๆก็จะเห็นครับ เซตที่ผมใช้ไม่มีเพิ่มพลังโจมตีเลยนะ มีแต่เลือดนะครับ ซึ่ง damage ต้นของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 12,000 เองนะ โคตรแรงครับ เรียบร้อยครับ โหนี่อันดับสูงสุดในประวัติเลยนะครับอันนี้ โอเคก็เดี๋ยวผมลองสู้อีกคนหนึ่งเลยแล้วกันไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เป็นไรเดอร์ A ครับเอาคนสูงสุดนี่แหละมา speed เขาเยอะกว่านะครับของ Golden Ball โอเค ติด critical ครับเยี่ยมมาก โอ้เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ด้วงยังไม่ตายนะครับขอติดคิเอมีคิอยู่ครับ มาดูโบนัสกัน โหนี้ไม่มีตัวข้างหลังนะเสียดาย damage 150,000ครับโคตรแรงครับ แต่เมื่อกี้ดูแล้วถ้าเกิดเราใช้ offset นะที่เพิ่มเลือดเนี่ยผมด้วงผมใช้ offset เพิ่มเลือดครับเวลาเขาออก action จะได้เลือดคืนมา 10% นะครับโบลอส passive เขาเนี่ยก็สามารถซึมซับตรงนั้นได้ด้วยนะครับเฮ้ยต้องบอกว่าโบลอสแม่งโคตรเก่งอ่ะเอาจริงๆก็เมื่อกี้เราไปลองใน PVP นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองเอาโบลอสไปตบบอสกันดูบ้างนะครับซึ่งตบบอสนี่เราไม่จำเป็นต้องใช้ของกระจาย damage นะเพราะว่าบอสมันมีตัวเดียวครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะขอเปลี่ยนเซตหน่อยละกันสำหรับเซตตบบอสที่ผมแนะนำนะครับก็น่าจะมีเซตนักโทษนะเพิ่ม crit damage 15% นะครับแต่ว่าถ้าเอาชัวร์เนี่ยก็ใส่เป็นเซตนักรบไปก็ได้ครับผมก็เน้นใส่โจมตีให้หมดเลยแล้วกัน โจมตี 5% นะครับแล้วก็รองเท้า โจมตี 5% โอเคเซตนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวผมตีบวกขึ้นมาหน่อยแล้วกันครับ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้บวกเลยนะ สัก 40 แล้วกันครับกำลังดี ก็เดี๋ยวเราลองมาดู stat โบลอสนะครับโจมตีโคตรเยอะครับตอนนี้ 21,000 นะเยอะมากก็เดี๋ยวเราลองมาสู้ในหายนะบุกแล้วกันครับมาผมเป็นคนสร้างทีมด้วย Boros ผมความเร็วอันดับ 3 นะเดี๋ยวผมเอาจักรพรรดิเด็กมาอยู่กับโบลอสแล้วกันครับโซนิกยืนแทงไป <laughs> โซนิกกับหน้าหวานเอาไงดีนี่ดีกว่านี่ครับตัว damage อยู่ข้างหลังแล้วก็ตัวแทงอยู่ด้านหน้าครับไปเลย ไม่รู้ว่าโบลอสของผมจะได้ ulti หรือเปล่านะครับ ได้อยู่ครับเดี๋ยวมาดู damage กัน 100,000 นะครับ เฮ้ย 100,000 นี่ถือว่าเยอะไหมอ่ะ ก็ดูเยอะอยู่นะ โหแต่ว่าน่าจะสู้หน้ากากหวานไม่ได้หรือเปล่า ยิ้มจิกเฮ้ยติดคิโอเค เดี๋ยวดูอีกทีครับ 130,700 นะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับสำหรับเอามาตีบอส ซึ่งถ้าเกิดเอามายืนกับตัวละครที่มี heal อย่างเช่นอาชูราคาบุโตะถือว่าเป็นตัวแทงที่ดีเลยนะ ดูครับ <laughs> damage ผมทำคนเดียวไป 48% นะครับเมื่อกี้ ก็สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมลองไปตบบอสกิลหน่อยแล้วกันสำหรับบอสกิลผมก็จะใช้เป็นทีมนี้แล้วกันครับ มาลุยเลย ก็เดี๋ยวกดมือหน่อยแล้วกันครับกดได้บอล ulti เลยครับ มา ติดคีไหมติดคีเยี่ยม ทัสึมากิอันนี้ผมตีธรรมดาพอนะ เพราะว่ามันจะมี debuff ด้วยนะครับสำหรับแทงท็อปเนี่ยผมก็ ใช้ ulti เลยแล้วกัน เพราะว่าเขาได้ shield ให้เพื่อนนะ เฮ้ยเกรดไม่พอว่ะโบลอส ไม่เป็นไรครับ ต่อยไปก่อน โอเค จักรพรรดิเด็กจิ้มตีธรรมดาแล้วกันครับ รอบนี้ โห 50,000 โคตรแรงก็ได้บอลทัสึมากิ แล้วก็แทงท็อปนะครับ แทงท็อปนี่ต้องการ shield ครับ โหเยี่ยมติดคีด้วย แล้วก็มาดู ulti Boros ครับ จะ damage เท่าไหร่ จุดไฟแล้วด้วยนะ โอ้โห เกือบ 200,000 ครับ โคตรแรงนะดวงนะครับ มา ดูครับ ฮิว 16,000 ด้วยนะครับ ตามดวงเลย แต่เมื่อกี้เลือดมันเต็มอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่ช่วยอะไร โอเค Golden Ball ulti ไม่คีนะ คีไหมทัตสึมากิ โอ้ไม่คีครับ ไม่เป็นไร แทงท็อป ถึงพระเอกของเราครับ Boros มา 150,000 ครับ โคตรแรงเอาจริงๆ โอเค รอบนี้ก็ชิวๆไปครับ เฮ้ยติดคีด้วย ไปเลย Golden Ball 46,000 ก็แทงท็อปเดี๋ยวผมต่อยไปแล้วกันครับ แล้วก็โบลอส ulti มา damage น่าจะได้เยอะอยู่นะอันนี้ โหจักรพรรดิเด็กผมไปแล้วจักรพรรดิเด็กของผมต้องบอกว่าบางนะ เพราะว่าใช้แค่ set speed นะครับ แล้วก็ตัวละครเขาเนี่ยแค่2ดาวเอง คือผมโชคไม่ดีนะ เปิดไม่ได้เพิ่มเลย แทงไปครับ ต่อยไปก่อน 44,000 ครับ ได้อยู่ ดูแรงกว่าอาชูล่าคาบุโตะอีกนะ นี้ผมก็ใช้ให้มันติดบทขยี้นะครับ นี่เดี๋ยวต่อยธรรมดาแล้วกันรอบนี้ แล้วก็โบลอส ulti มา 180,000ครับ โคตรแรง เอาจริง damage นี่ต้องออกมาเยอะที่สุดที่ผมเคยทำได้แน่นอนอะ มา 130,000ครับไปได้อยู่ ตีธรรมดาไปครับ ลุย โหเหลือ 80,000 ครับ อย่าเพิ่งตายได้ไหม โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โห damage 2.2 ล้าน คือจะบอกว่าปกติที่ผมทำเนี่ย damage ของผมอยู่ประมาณ1.2 ล้านนะนี่ได้เพิ่มมา1 ล้านนะครับเฮ้ยต้องบอกว่ามันโคตรแรงอ่ะเอาจริงโอเคครับก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชาพร้อมกับรีวิวตัวละคร Boros นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ลองใช้นะผมบอกได้เลยครับว่าโคตรเก่งเก่งมากๆแรงโคตรๆที่สำคัญตัวละครตัวนี้สามารถเอาไปเล่นได้หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแท้งถ้าเราเอาไปผสมกับ comp ที่มี heal เยอะๆเนี่ย passive สามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของตัวเขาเองจาก 50% ที่เพื่อนเขาทำการ heal ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีตัว heal เยอะๆบอกเลยครับยืนนานแน่นอนนอกจากนั้นถ้าเราเอาไป combo กับ comp สายพลังก็สามารถต่อยได้แบบโคตรรุนแรงมากๆนะครับที่สำคัญถ้าไม่มี sup ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถ buff ตัวเองได้นะคือเราอาจจะต่อยไปก่อน1 turn นะครับแล้วก็รอบหน้าเนี่ยตัวเองจะติดสถานะกระหน่ำทำให้สามารถ ulti แรงขึ้นอีก 30% ด้วยครับสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะเปิดดีหรือไม่เปิดดีนะครับผมก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งในเพจหลายๆคนนะก็บอกมาว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งตัวดำแทบจะอ่อนที่สุดแล้วหรือว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่มี comp ที่คนเขาจัดไปเล่นใช้จริงหรอกอะไรพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่าไปฟังมากนะคือเราต้องลองใช้ด้วยตัวเองครับแล้วจะรู้นะว่าตัวมันเก่งไม่เก่งก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอย้ำเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วกันว่าตัวละคร Boros นะครับมันจะอยู่เพียงแค่วันที่1ถึงวันที่10นี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็เหลือไม่ถึง10วันแล้วครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองชั่งใจดีๆนะซึ่งโอกาสออกตู้นี้ต้องบอกว่ามันโคตรดวงนะถ้าเพื่อนๆไปสังเกตในกลุ่มนะครับมันจะมีหลายๆคนที่เขาเปิดกันเพียง5ใบ10ใบก็ได้มาครองแล้วนะครับแต่สำหรับผมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกลือจัดๆครับคือเปิดไปเกือบ180ตัวถึงจะออกมานะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ